สวัสดีครับพบกับช่างน็อตอีกแล้วครับ มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับอีกหนึ่งลำ ตัวนี้เป็นงาน ท้ายโพทะเลนะครับรางมะค่าแต้ครับ ตัวนี้ช่วงชัก 70 ครับ ปีก 50 นะครับ ตัวนี้มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับ รับชมกันครับ จะยิงโดนหรือเปล่า ตรงไว้ใกล้ๆป่านี่ครับ อยู่ในป่าเลยครับ โอ้เรียบร้อยนะครับ เสียงดังฟังชัดครับ กำลังจะออกไปจัดส่งนะครับลำนี้ อยู่ที่ไหนวะลำนี้ อยู่ที่นี้อันนี้อยู่อะไรเนี่ย แถวเพชรบุรีเนี่ยครับลำนี้ กำลังจะออกไปจัดส่งนะครับ งานดีๆ งานเนียนๆครับของช่างน็อตครับระบบไก่ล็อกบนนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจ ทักแชทช่างมาได้ครับเฟซช่างน็อตวัดเกาะครับ หรือว่าจะโทรเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ092ครับ802ครับ8954ครับโดยตรงครับหาช่างน็อต วันนี้มา test งานให้เรียบร้อยครับ ลูกค้า กำลังออกไปจัดส่งงานครับดูเป้าครับนี่ครับ
นี่ค่ะเป้า
สองเส้นนะครับ control ยากๆโดนครับนี่ครับเรียบร้อยครับ test เรียบร้อยครับพร้อมส่งงาน วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ